ครับท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่านี่อีกคู่หนึ่งครับของป่าตองไฟท์ไนท์ครับ ประจำวันพฤหัสที่ 24 กรกฎาคมครับ และก็วันนี้ต้องบอกว่าทุกคู่ครับ เป็นคู่มวยไทยนานาชาติหมดเลยครับ ไทยชกกับฝรั่งหรือฝรั่งชกกันเองครับ หรือว่าต่างชาติชกกันเองเกือบทุกคนครับ ทุกคู่ครับ แต่คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างไทยกับออสเตรเลียครับ ทางด้านขวามือผม ทางด้านมุมแดงก็คืออภิสิทธิ์โชคดีมวยไทยครับ นี่ก็ถือว่ามาโชว์ฟอร์มไว้หลังสุดนี้สุดสวยเหลือเกินครับ วันนี้อภิสิทธิ์มาเจอกับเมียซ่าจากออสเตรเลียนี่ก็ดูเหมือนเขาเคยต่อยที่นี่ก็ดูเหมือนชนะเหมือนกัน การฟิตซ้อมที่นี่ดีกว่าครั้งที่แล้วหรือว่าเป็นมวยแทนหรือว่ามวยในรายการ
ในรายการ
ในรายการก็การฟิตซ้อมก็ต้องน่าจะ
ดีกว่าครั้ง
ดีกว่าครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วต่อยคิกบ็อกซิ่งหรือมวยไทย
มวยไทย
มวยไทยแต่ก็ชนะน็อกยกแรกเลยใช่ไหม ยกสอง ยกสองนะครับ วันนี้เจอกับเมียซ่านี่คิดว่ารูปร่างก็ไม่ใหญ่กว่าเรามาก พอๆ กัน
ครับผม
วันนี้ความมั่นใจมา 100% แน่นอน
ครับ มั่นใจ
หมายซ้อมที่โชคดีมวยไทยนี่ การฟิตซ้อม การบำรุง การอยู่
เต็มที่
เต็มที่อยู่ดีมากนะครับ เมื่อก่อนเขาบอกว่าเราเป็นมวยหัวใจรั่ว เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้เสริมใยเหล็กแล้ว เอาเลยครับ อภิสิทธิ์บอกว่าเสริมใยเหล็กแล้วครับ เดี๋ยวนี้ไม่รั่วแล้วนะครับ แต่คืนนี้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับอภิสิทธิ์
23 ครับ
23 นะครับ กระดูกมวยไทยไม่ต้องถามถึงครับอภิสิทธิ์ เมื่อก่อนอภิสิทธิ์ใช้ค่ายใดครับ ก่อนจากค่ายนี้
ไอ้ ส.ส.ต้อย แปดริ้ว
อ๋อ ก็ถือว่าผ่านเมืองกรุงมาแล้วครับ อย่างนั้นก็แต่ว่านั่นแหละครับ วันนี้มาเจอกับอเมียซ่าจากออสเตรเลียนี่ก็ผ่านที่เวทีป่าตองมาแล้วสองครั้งเช่นกัน อเมียซ่า โอเค I remember you before you training is the ส.เดชดำรง
Correct.
And you change to Phuket Camp Muay Thai.
Yeah.
Because better?
No, just change because Kru Brian has sponsored me as a sponsored fighter to go there.
Yeah, okay. And this, you fight Patong Boxing Stadium how many times?
Two times now. This will be my third time.
Win or two times?
Win two times, knockout.
Oh, knock out two times.
Two times.
And then he will fight for the last fight, knock out again, then out two.
Should be a good fight.
Yeah, maybe tonight could have a good fight.
Yeah, for sure.
And then he 23 year old and you?
26, 26.
Oh, no, 3 year, no problem. 26, 23. Okay. And then you saw him in HLG or in Facebook or not? You look him? You don't learn about him?
I know a little bit. I know enough.
Okay, <laughs> yes, okay. You very, very confident yourself too much.
Always.
Okay, okay. Hope tonight. So then you can speak for announce for Australia. Aussie come to see you tonight.
Yes. Tonight's going to be a good fight. All the Australians get down. It's going to be a good fight.
Aussie, Aussie.
Oi, oi.
Aussie, Aussie.
Oi, oi.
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 Aussie, Aussie.
Oi, oi, oi.
เอาเลยครับ แหม ถือว่าวันนี้อเมียซ่ามาเต็มที่แน่นอนครับ แหม ช่วงนี้ออสเตรเลียเยอะด้วยครับ เพราะฉะนั้นแฟนคลับของอเมียซ่าล้นเวทีคืนนี้ครับ